สบายดีสวัสดีมาทุกคนนะคะ
สบายดี
วันนี้กับพบกับช่องของ
ดีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดีมเห็นแม่เวิร์ที่อย่างกับบู้แหละเอาใบตองมาเฮ็ดอย่างกับบู้แหละ น่าจะเฮ็ดขนมหรือเฮ็ดอย่างสักอย่างนะทุกคน เดี๋ยวไปถามแม่เวิร์กันทุกคน
เอาใบตองมาเฮียงใส่
บ่ฮู้ นี่ทุกคนน้องดีมก็เห็นแม่เวิร์กับน้องดาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอย่างกับบู้เลยทุกคน จนสิหนึ่งโมงละมานั่งเฮ็ดอันนี้
ฮะที่หนึ่งโมงละ
หากอัน
หืม
หากกระแต้งกิน
ไปโมง
แล้วบางอย่างนึ่งข้าวต้มข้าวนมซุป แล้วก็ต้มน้ำข้าวปุ้นแล้ว อ่าเฮ็ดข้าวปาดแล้ว นางดากะเซมีเนาะอาหารเราอย่าง อย่างที่จะได้เฮ็ดตอนเช้าก็คืออัน
ควมี
หัวมีแล้วก็เฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้มีแต่ต้มไว้ซื่อ
อืม หน่อย
น้ำข้าวปุ้นแล้วก็ลาบซี้นหมู แล้วก็แกง
อ๋อ
แกงหน่อแยกเนาะ
อุ้ยนี่ทุกคนเอาแม่แล้วอันนี้แม่สิไปเฮ็ดหยังอันเนี้ยใบตองนี่ข้าวต้มวะขนมวะ
อันนี้ว่ะ บ่แม่น
เอาอหย่างล่ะ
อันนี้แม่นแม่เฮ็ดอัน เฮ็ดห่อเฮ็ดอัน เฮ็ดเฮ็ดจุให้เด็กกับเพิ่นเอิ้นหยังอ่ะ
อันใส่ขนมใส่ในนี่มาแล้วไป
เออเฮาใส่อันเฮ็ดผ้า
กิน
แม่
เข้า
อ๋อ
ผ้าเข้าอันไปแจกนำนำดินไปยายนำอันนะตอนดึกๆนะเพิ่นว่านะ
อันสี่วะ
ไปยายตอนดึกเลยน่ะจักโมง
ตอนสามสี่โมง
ฮะ
แม่
สามสี่โมงเช้า
โอ้ยเฮ้ยของดาเฮ็ด อันตอนตอนยังบ่ทันแจ้งเด้เพิ่นว่านะยังมืดได้สามโมงสี่สามโมง
หน่อย ไม่ไปใหญ่ใส่แถวแถวนี้นะ
ยายตามอ้อมตาม ตามดินเฮานี่แหละตามอ้อมดินเฮือนอ้อมเฮือนแล้วสิไปว่าสิไปยายอยู่ตามอันนอกกำแพงวัด
ฮะกำแพงวัด
ก็ให้อัน เจ้ากรรมนายเวรบ่สัมภเวสีอหย่างนั้น พวก
อ๋อสิค่ะ
ไร้ญาติขาดมิตรอหย่างผู้ที่เพิ่นเข้าบ่ได้รับส่วนบุญอย่างนั้นนะ
หน่อย
ที่พวกเว้าง่ายๆก็พวกอันสัมภเวสีพวกเปรต
อย่าเว้า
อืม
น้องดาจะบ่กล้าไปนำ พวกอันนั่นแหละเพิ่นได้มารับส่วนบุญนำเฮา
อืมเอาไว้เดี๋ยวจะไม่ไปด้วย
ช่วยอันนะ
เออแม่ก็เดี๋ยวว่าเป็ดเขาว่าอันปากน้อยเท่าหูเข็มมันสิกินเอาเลย
เอาก็ยังมาสวดส่วนบุญ เฮาก็สวดส่วนบุญไปให้แล้วเพิ่นก็ได้รับ
อ๋
เออ
แล้วก็
อ
ลูกเห็นกับเจ้าโฆษณาอัน
สามารถกินทิพย์ได้
อยู่ในโทรทัศน์
เอาอัน เอานี่ไปยายเนาะ
โอริโอ
เพราะว่าการการไปยายห่อข้าวนี่เป็นการอันให้บุญที่นะ
อืม
อืมแม่
นะ
ลูกเห็นเนาะอันเป็ดว่า บาเคอร์ก็เล็ กินอะไรไม่ถนัดเลย นี่โอริโอเล็กเข้าปากไม่อยากหัว เป็ดกินโอริโอ
เป็นการทานที่อันกว้างขวางคนว่าเพราะว่านกหนูปูปีกมดไม้อะไรก็
กินได้
สามารถมาเอาแบ่งปันไปกินมันได้หมดอันนี้นะ
อืม
ถ้าเราเน้นเอาเน้นเอาแบบธรรมชาติก็คือใบตอง บ่ให้เอาโฟมบ่ให้ใส่ถุงยางเพราะมันจะเป็นการย่อยละลายยาก
แม่นเนาะ
อืม
เอาแล้วแม่เฮ็ดอะไรเนี่ยเบิ่งดู ลูกงงวิธีเฮ็ดนี่
เอา
น้องก็เห็นวิธีก็จะสอนใน
แม่ก็เฮ็ดมา
TikTok ก่อน
แม่ก็เฮ็ดมาตั้งดน
เอาเฮ็ดมาตั้งเดินแต่ลูกก็สังเกตอยู่แต่สังเกตบ่ได้เป็นว่าแม่เฮ็ดอะไร
เนี่ย
อ้าวแม่จริงเอานั่น
อาที่เพื่อเฮาเฮ็ดเหลี่ยมได้
แมน
อ๋อคือถ้าแม่เอามาเฮ็ดอะไรให้แม่จริงเอานั่นเนาะ
นี่ แม่น
อืม
โอ้เสียงหมาเห่า
เออเริ่มปล่อยแล้วก็ยัง
ฮะ
ซ้ำนี่ไป
เมื่อ
แม่
ฮอดหนึ่งโมง
กี้ที่แม่ลูกได้อันป๊อปปี้น่ะเฮายังบ่ฮู้เอ้ยมันเฮ็ดหยัง
ไปแม่อันตอนแม่ฟักซีนหั่นนี่
ฮะ
มันหนาวอีแม่แตกเงียบๆเลยแม่เออเสียนลาบหมูแล้วแหละ มันหนาวเศร้าลึเศร้าอยู่
<laughs> เออ
ไม่เท่าหา
แม่มาทำมาทำกัน
แม่ ว่างนึงก็เดี๋ยวป๊อปปี้เฮาอยู่แถวนี้เอ้ยอันมันห้องนี่น่ะมันลูกบ่เห็นตัวหยังเลยทั้งห้องแล้วเล่นมานี่คือย่านหยังสักอย่างนี่แหละ
อ่า อืมมันเริ่มมาแล้วทำเราซอกเบิ่งลูกหลานว่าโอ้ลูกหลานนี่เฮ็ดหยังน้อ
อีแม่
<laughs>
<laughs> ลูกหลานนี่เฮ็ดหยัง
ว่าว่าเกรงใจคนนั่งอยู่นี่เลย
ลูกหลานเฮ็ดหยังไปให้กินน้อเพิ่นว่า
โอเคไม่เท่าเดี๋ยวเห็นลาบหมูจะกิน พักก่อน
แต่ป๊อปปี้เฮาคุณหนาวกินแตกยวบบัดนึง
สองสี่หก แม่เฮ็ดเก้าอันอันนี้นะ
เพื่อนมานั่งทาเบอร์ไอดีมลิ้น
แต่ว่าโต่งเฮาตัวนี้นะด้ามีตัดเฮาอยู่ไสด้า
แม่แม่แม่เพื่อนมานั่ง
เออได้บ่มีดว่าไปดอก
แม่เพื่อนมานั่งเฝ้าไอดีมลิ้น
นอนเฝ้าดิโอ้เฮ็ดเด้อนี่บ่เคยลิ้นอันนั้น
<laughs> ลูกนอนอยู่ตั้งอยู่เมื่อกี้เนาะ
ฝนตกได้แม่ว่าเมื่อกี้นี่ แม่เอ้ยถ้าฝนตกก็ต้องอยู่นอกเด้เฮาอยู่ในก็ได้เด้ คันเฮาอนุญาตแล้วกันเข้าได้
อะไรล่ะ
เอาเพื่อนก็เข้าได้เลยบอกอันนี้เข้าไป
เอาเฮาเฮาอันนั้น
เอ้ยเมื่อกี้ลูกนอนลิ้นอยู่ตั้งนี่ก็เดี๋ยวป๊อปปี้พันเฮาเฮาปิ้นหน้าทางพุ่นเลยแม่บ่ได้เฮาเลยเนาะเฮ็ดห้องห้องคือยานอย่างสักอย่างนี่แหละแล้วก็แล่นเข้าไปกองโต๊ะหั่น
อันนี้แหละเพิ่นว่า
ยังไง
มุบหน้าไปอยู่
เฮานี่อิ่มบุญอิ่มใจนะ ซึ่งว่าบ่ได้หลับได้นอนก็มีความสุข
เออมื้อนี้แปลกบ่อยากนอนเลย ปกติสินอนเลย
แม่
ลูกอันนั้นแม่นะจีบอันให้มันเสมอนะนี่อ่ะลูกลองเฮ็ดของแม่ดู
ยับข้าวตัวนี้ เสมอแล้ว นะ
นี่ นี่นะลูกสามารถดึงออกหรือว่าอันนั้นก็ได้นี่นี่นี่ลูก
เฮ้ย
แล้วสมมติว่ามันโจ๊กลูกก็สามารถดึงออกมานี่นะเพื่อเพื่อไว้เฮาขีดฟังเพื่อเฮาขีดส่วนนี้ส่วนนี้นะ
ดู
อืม
เราก็สามารถตูดออกตูดเข้าสมัครตามใจมัก
โอเค
เห็นบ่
ลูกอยากเฮ็ดจังซี่มาแม่ก็ยืมก่อน
เป็นงอในนึงแล้วก็
แอะลูกอยากเฮ็ดจังซี่เลยมันค่อยง่าย
งอมันขีดบ่ได้ได้เห็นไหม
จังซี่
เห็นแล้วมันเป็นกีบกว่าบ่ อืมเขาก็สังเกตเบิ่งตัวถัดมาที่ก้อนนี่เนาะ
อ๋อแม่เบิร์นเห็นแล้วเนาะ
ได้แล้วของลูกก็ได้
ก็จับไว้
เนี่ยอ๋อลำหมู
ปีกายจานจานบิน ปีนี้สิอหย่างสิบินเนาะ
ฮะ
บินยังบิน
หืม
บินให้ยัง
อืม อ้าว
กายจานบินเลยดีวะ
ยานวะ
คิดออก
เป็นไปยัง
อยู่ดีๆแล้วจาน
เออ ปีนี้บ่มีปีนี้บ่มีอย่างตี้ปีนี้คันโหเลยเด้ไปถามไม่ไม่ตอบละ
อ่ะ
อืม
จี้แม่บ่ตอบเนาะ
มา
จี้แม่คนหน้าเงียบเงียบแม่ก็เออเสร็จลาบหมู ก็มี จ่ายยึดจ่าย
จานไหน นึกจานในหู
จ่ายเลย
แม่เวิร์นว่าดีดีดึกว่าดีพัดอยู่น้ำพออีกได้นะเนาะ
ของลูกลูกเสียตองได้ค่ะลูกเฮ็ดบ่เป็นอันนั้นบ่เล่นบ่เป็นพับบ่ได้อันนะ ไม่ได้ลูกสังเกตว่ามันเป็นอันนี้ลูกยังพับได้
อ๋อหูหลักขยับมาแล้วนี่
อ่ายืดออกไงวะ
แล้วนี่ แล้วนี่
ทำไมไม่ใช่จากอันนี้นะ
เก้า
เก้า
โอ้เก้าอันละสองสี่หก
มือสิบหกว่ะ
เจ็ด อีกสองอัน
สองสี่หกเจ็ดเดือนแม่นี่วะ
หน่อย
เอ้าสี่ลูกมืด
เอ้า
ลูกมันโผล่
เอ้า
แม่ดีน้องมีลูกสำรองปะ
ชอบไปเอาไหม
ไปนี่มาน้องหูบอลเอาไป
ลูกมืดสองโผล่ตัดตรงค่ะ
โอเค
สองสี่หกเจ็ด
ยันจานปิว นี่เห็นเนี่ยบอกไม่รู้ น้องเมียนห้องเราน้องเห็นลูกกระเฟอร์
เดี๋ยวไปเอาลูกกาแฟกัน ใช่
นี่แหละ หาที่เห็นไหม
คนก็ตาเหี้ย
บ่บ่มันกระตาขี้เหนียวก็
โบแมนกระตาเครื่อง
กระตาเครื่องอันเราเอามาไว้นี่สิ
โอเคพอแล้วเสร็จแล้วสำนี้นะ
ไอ้ เต็มหน้าอีแม่
อันนั้นตัวแม่ซื้อไม่เหรอวะ
แม่ไป
ไป หมดไฟ เปลืองไฟเนาะ
เออทุกคนนั่นนะเนาะจานจาน
อยู่โต๊ะ
จานเป็นแบบเนาะแม่เนาะวางยี่โต๊ะไป จาน แม่ถือป่ะ
ง่ายป่ะเออชื่อ
ลูกเมียนทองแล้วลูกเห็นมือสาว
ทีนั้นละอันอันนี้เขาก็เอาอันอ้อยเอากุกเอาอ้อยเอาข้าวต้มข้าวนมอย่างเนาะเป็น
สองสี่
ข้าวซีนแห้งปลาตายแล้วแต่
สี่ หก
เฮาหมีเนาะ
เลย
มีหกอันเย้
ใช่
ลูกจอง
ไม่ไม่เอาลูกไปใส่ แต่ละก็คือ
จีครึ่งแล้วไหมเนาะ
แม่ว่านี่แม่ลูกเนาะนี่ตัวมันตัวน้อยเนาะ
จีครึ่งว่ะแม่
อืม
เออเออนี่นี่จีที่แม่เป็นไง
อ๋ออีแม่จีครึ่งลูกก็ต้องจีครึ่ง เบิ่งก่อนมือกายจากเม็ด
โอ้ยเกินไป
แม่
นะ
เคเลยล่ะ
จีบเขา
หูลุกดีดีแหละ นอนไปได้ยินเสียงยางตลอด
อื้อหือ
ยางเต็มใจ เมื่อวานนี้ยังได้กินได้ยิน
เบิ่งเรื่องผีหลายติบ่
บอก
สองสี่หกเจ็ด
มันเป็นเรื่องเล่าของจริง
ใส่ตาของลูกอยู่
หึ
ของลูกอยู่ใส่ อ่ะของแม่บอก
บ่บ่บ่อ่านเบิ่งเรื่องผีเบิ่งแต่เรื่องเล่าของจริงซื่อ
อือหือ
ๆเรื่อง เกิดจากคนแท้
เจ้าเคยบ่มักฟังเรื่องผีแต่ฉันนอนบ่หลับ
แจ้งเลยแล้วนะคะมัน แจ้งเลยลูกบุดอนเลยแล้ววันนี้
ๆมานอนนะยังดึกสิเช้าจึงได้นอนตื่นเจ็ดโมง
แล้วดีเป็นหนึ่งเขาไปนอนนี่เลย
ฮะ
เจ็ดฮะ
เอายังมานอนนี่เลยค่ะนะ
เอาบ่
อ่า
แค่นี้
แท้
อื้อคักคัก เอาผ้าห่มมานอนนี่แหละ
อืม
พูดแต่ว่าสาธุไม่เท่าอย่ามากวน
ไปกวนใครจะไปกวนไง
เพิ่นบ่เคยกวน
อ้าวบางทีเพื่อนบ่เคยเห็นหน้าลูกหลานดิ
นอนนี่เลยแม่ก็แต่งกินโตแล้วจะโมง
นะ
เนาะนี่ตอนนี้หนึ่งโมงเลยดิ
หนึ่งโมง
<laughs> อีกจักชั่วโมงนึงก็แจ้งละ
ไป
อืม
ไอดีก็อยู่ห้องนอนในห้องสบายใจ <laughs> นอนนอนยี่นอก
อืม
นักอุ้มไอดีมานอนนะ เมื่อก่อนตอนนั้นจานอย่างแล้วก็แม่แม่ใส่ข้าวต้มนี่เลยเนาะไอดีพอจะกินแล้วขึ้นไปหาพ่อปุ๊บปุ้ง ไอดิมเสื้อไอดิมตากน้ำหัวฮอตปีเลยเลยค่ะ
อยู่เท่าไหร่
ไปดู
เนี่ย
อ๋อ ตากแดดตากฝนสุดอะ
ตากแดดตากฝนตากลม
<laughs>
น้องสิเบิ่งที่ค่ะ แม่ไม่ต้องแม่สิใส่ให้อย่างนี้
นี่แบบอุ้ยคล้ายๆคือแบบกระทงกระทงดอกบัว
จะกันละสองสี่หกแปดเอง
พอ
สอง
ก็มันเอิ้น
อยู่คน
สี่หกแปดเอาไหมล่ะ
กระทงอะไรเดียวอะไร อืม
อุ้ยหมาเห่า
โอ้ คนนี้ผมจ้างแล้วนะ
ของจริงอยู่ข้างบ้าน ขึ้นไป
<laughs> เออเนาะ
ยังไม่ถึงเดือน
มอทิดสมอ
อ๋อ
ยัง
เดี๋ยวว่าไว้ให้
คนนี้ผมจองแล้วนะ
ไอเดียม ไอเดียม
อนาคตจะให้เป็นภรรยาฮ่าฮ่าฮ่า
ไอเดียมไอเดียม ไอเดียม ห้องเสิร์ฟใหม่ๆอยู่ข้างบ้าน ห้องเสิร์ฟใหม่
<laughs> แม่ไปนอนแถวคนขวาในบ่มันนอนตรงนี้
ๆอืม
อืม
น้องสินอนนะน้องเสือกันนอนให้แม่นอนก่อนอีแม่
อื ม
น่าจะอบอุ่นดี
แม่เราคือกลางเลยทำนอนทางโก้ อืม
ทางกลางหิมายามทั้งครอบมาโลก น้องมาเอาทางเดินเสียว่าคุ้มยาว
เอ้ยคือกัน
มื้อนี้อุตส่าห์ว่าสินอนคนเดียวแบบคักๆบ้านมาเจออีเมลว่าจะสิ
นะ
โอ้บ่อยากนอนเอ่ะ
ตัด
มีตัดกับมีตัดบ่เข้าเลยนะ
สองสี่หกแปดนาทียังได้ตื่นมาแต่เช้าๆเราเอาเครื่องมายายทีนี้ให้แล้วไวๆเราไปกับแม่
ฮะไปกับแม่ไปใส่
อืม เอาไปยายห่อข้าว
อ๋อก็นึกว่าไปอะไร โอ้ยฉันคิดมากแล้ว
แม่ตัดเอาไหนว่าเข้าเข้าว่าลูกตัดแล้วบ่เข้าเลย
คือ
โอ้ยสิเจ็บมือหมด บ่ขึ้นแท้ว่า
ตัดหูเขา
เงียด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 
ไม่หัวมันตัดบ่ได้นะ อ่าคุณโอ๊กอ่ะ มันหมาข้างบ้านเพิ่นคือว่าเห่าค่ะ
เห่าเห่านี่แหละบ่หลับบ่นอน
ปี
เสียงหัวอยู่ตัว
ว่ามัน มาว่ามันโจร
ปี้มันคือบ่เห็นเห่าเออตอนนี้แม่ยืนอยู่นี่แหละมันเห่าอีแม่เอ้ย ลูกก็นึกว่าลูกว่าอ้าวไม่เห็นมีคนยืนข้าง ตอนฝนตกแม่ว่าอย่าง
อืม
ตอนฝนตกเห็นไหม
อืมแม่ว่าฝนตกกับเขาห่ม
เออแม่ตอนมื้อเดี๋ยวว่าแบบลูกตื่นสบายนะลูกไปล้างถ้วยนะ อ่าลูกล้างไปล้างมาบ่ลุกลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วหัวลูกไปต่ำเอียงลูกเลี้ยวขึ้นไปก็แบบบ่บ่มีอหย่างอยู่แถวนั้นเลยแต่แบบมันคือแบบสัมผัสกับหัวนี่แหละ ยิบบัดหนึ่ง
มาตามกัน
เออไม่ได้ต่ำ <laughs> ว่าลูกคือลูกหัวหัวลูกไปต่ำอหย่างสักอย่างแต่ลูกเลี้ยวไป
เอาตามกันก็ตามตามกันของมืออื่น
<laughs> ลูกลูกเลี้ยวไปทางไหนก็เอ้าบ่มีเครื่องอย่างน่าคืออันหัวลูกคือแบบมีคนแบบสัมผัสไปวิวนึงเนี่ย
อ๋อไอ้ดิเห็นหัวเอ็นจังสิเลยดิก็ตึก
โว้แบบแบบคือมันรูปแบบนี้แหละแม่แบบมันฟุบแบบนี้น่ะ
อ้าวอันนั้นแหละ
แพง
จังสิไอ้ดิม
<laughs> ลูกว่าหัวลูกไปต่ำเสาบ่เหลียวไปเบิ่งเอ้าก็บ่มีเครื่องหยังอยู่ใกล้หัวเลยนะ
ไอ้ดิมบริสูงปานนั้นสิตามกุกเสาหัวได้
บ่แบบเอาเสาอยู่นี่มันบ่ไอ้ล้างถ้วยบ่นี่เด้
ก็ได้ว่าเสาหัน
<laughs>
สอง สี่ หก
คุณแม่
แปด
แปด
เราไม่เห็นมี
เก้า
เก้าครบ
อาการอะไรเลย
ครบ
นี่ตัวขี้ลายกันโมเนาะ
เฮ็ดใหม่
ไม่เนาะ
เลย
โอ้ งะ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้นะ <laughs>
นี่มันคาดมันลงมันเหี่ยว
เนาะ
มา
งามใช่ปะ
เห็นไหมเห็นไหม
มากระทงตัวนี้
เอาแบบคือได้มาง
เนี่ย
อ้าวมันก็เป็นกระทงเป้าทางประมาณ
เออเนาะ
อืมเอามาออก นี่คือนะ
ของลูกกูแม่จะบอกลูกเพชรกระตา
<laughs>
ไม่อืม
ว่าไอ้เพชรกระตาจะสินะว่ามันกระทง
อืม
นึกเลยลูก ดึงหาได้ครั้งแรก
คนในบ้านก็ยังบ่นอนเมื่อกี้เพิ่นยังเปิดเพลงปดๆอยู่
ตอนนี้เขานอนแล้ว
ได้ฟังได้ฟังมันมีเสียงเขาเลาะย่างมา
ฮะบ่ได้ยินเสียงย่างนะ
ถูกไป
บอกว่าฟังเสียงเขาลงกัน
อืมบ่ได้ยิน
มาเฮาคนลงกัน
ได้ยินปะ
บ่ได้ยิน
หมามันเห่าหอนที่บอกหอนมันลมกันดัง มันบ่มักมันจีนอน
เสียงไผลมกันฮู้แต่
ไอเดียมไอเดียมไอเดียมมันมา
โอ้อยู่ในบ้านนะเขาฟังเพลงเขาเฮ็ดเขาก็อันเขาก็ต้มเขานุ่มคือเฮาเขาจะเตรียมคือเฮานะ
ไอเดียม
หึ
ไอเดียมมันมามิดแน่สินอนนอนบ่หลับ ลมกันหลาย
<laughs> เอ้าเอ้าเอ้าเอาแมวไปเฮ็ดหยังอยู่ถึงหั่น
อย่ามัน
นอน
<laughs> นอนอยู่หั่น
แมนมันนอน สร้างหาม สะเหลือเกิน
เฮาเฮ็ดอันนี้เพื่อว่าให้มันครึ่งละเมื่อเราพับล้าได้ไหมล่ะ
เจ้า อ่ะ
แล้วเราได้ได้ตองมาเมื่อเราพับครึ่ง เพื่อให้มันเสมอเลย
อืม
จ้า
เฮ็ดให้เสมอกันนะคะ
ลูกพูดแต่ว่าไอ้ดีมสอนให้กระต่ายตอนนั้น
<laughs> นี่กระทง
ตอนนั้นไอ้ดีมไม่ยอมสอนกระต่ายไอ้ดีม
กระทงหลงทาง
ฮะ
หลงทางไปไหน
กระทงหลงทาง
กระดุมหลงทาง
<laughs>
อันนี้คือกระตามโมซัว
และเฮาคนเฮานั้นระลึกถึงคุณพ่อแม่เฮาก็เฮ็ดเนี่ยบุญเฮ็ดทานได้ไปหาเพิ่นเวลาเพิ่นล่วงลับไป
อ้าว สรุป
อืม
ล่วงลับไปแล้ว
เนี่ยเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่บ่มีวันจบวันสิ้นนะ
กตัญญูกตัญญูเนาะคนว่าหักพ่อแม่หันเนาะบ่แม่น
แม่น
อืม
อกตัญญูที่ว่า
อากตันแปลว่าอันนั้นนะแม่เนาะซัวอย่างนั้น
อืม
ว่าอ๋อ
อืม เนรคุณอกตัญญู
ก็นึกว่า อันนี้ที่มัน อ่ะต่อสมมติอันนี้เห็นภาษาเล็กเลยเอาตัวนี้เอา มันง่ายดี น่าจะทำได้อยู่
โอ้ตัวนี้คือสีงามเนี่ย
นะ เห็นเมื่ออีกเจอแต่ว่างาม
เนาะ อุ้ยตัวนั้นงามกว่าหมู่ก็เนาะ
อย่าย้อนกระทงมันเขิน
<laughs>
กระทงเขิน คือเห่านี้แหละคนย่องเห่าก็เขิน
นี
แต่มาก
่
มัก
<laughs> อืม
เอ๊ะงามกว่าหมู่ไทยอีหลีเนี่ย
อุ้ยงามกว่าหมู่แม่ตัวนี้น่ะ
เออ งามเลยเนาะ
ด้วย
เห็นเมอร์อีกอันหนึ่งแม่
ได้ละ สองสี่หกแปดเก้าแปดอัน
ไปกวด
นี่
เอาบอนำมานอน
จึงไหนเบื้องหน้ากันก็หัวแหล้ว
อีแม่เห็นบ่หัวมีสองคนในหัว
เมาสาติ <laughs> โอเคน้องได้ไม่คลิปเลยวะ
ฮะอีแม่จะอาบน้ำ
เอาขึ้นโต๊ะวะเอาขึ้นโต๊ะวะ
ก่อนนะ
เอาเอาไว้นี่อันนี้ตั้งเอาไว้นี่ จะอยากใส่
เพื่ออยากใส่
กังฟูวิสากังฟูอ่ะ
โอ้ยปวดขาแบบนี้โอ้ตายตายเออเออเออด่า
อ้าว
ชินอนเท่าไหร่นี่แม่
ปวด
แม่นอนใส่
ฮะ
นอนเท่าไหร่
เอาเทมานี่
เท อยากลองอยากมีประสบการณ์
นอนแท้บ่ได้ว่า
พ่อตื่นมาซอกไป
อยากมีประสบการณ์นอนนอกเฮือน
อีพ่อก็เอาลูกไปซะก่อนนะบันลงมาอ้าวสามแม่ลูกก็นอนอยู่นี่
เอาอีลีบ่
เอาอีหลีตัว
อีหลีเลยเนาะ
เมียนเมียนเมียนเขาจะเอาอีลีแล้วก็เมียนกับโป่งพาวนี่
เอาอีหลีตัว
โอเคโอเคน้องได้ไปคลิปก่อนแล้วค่ะไปเมียนนะ
น้องดาพับกระต่ายอยู่ทุกคนสิทาเบิ่งบ่
โอ้ยเป็นอะไรที่มือแม่เวิร์นใส่ได้บ่ทุกคน
บ่ทาเบิ่งดอก
ใส่ได้บ่เด้
เสียดายแน่นอน
เฮ้ยได้อยู่ได้นี่
บ่ได้ว่าของลูกก็งาม
นี่ทุกคน
ตัวนี้เนาะสุดท้ายงามงาม
เลยตัวสุดท้ายงามกว่าหมูซ้ำสุดท้ายนะ
ดีที่เฮ็ดมือนะงามกว่าหมู่เลยตัวอื่นน่าจะอิจฉา
อืมงามกันเนาะ
แน่
ไปน้องด้าไปคลิป
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้กะ
จะตกใจว่าตอนโอเค
นี่กระทง สวยสดงดงามเอาไปลอยกระทง
ลอยบ่ได้มันจมน้ำบ่
จำนะเอื้อเอื้อ อ๋อสวยด้วย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วเนาะ
นะ
น้องยีมน้องด้าแม่เวิร์นก็ได้มาเฮ็ดข้าวต้มข้าวหนมแนบแล้วก็
กระทง
กระทงเพื่อแบบเอาไปยายตอนสี่โมง
อีกสองชั่วโมงก็ได้ไปแล้วนี่นะ
เนี่ยอีกสอง
แม่
ยังไม่ได้นอนเลย
ชั่วโมง ไม่ได้รับไม่ได้หน่อยไปเพลงนะผมทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ยัง แม่ จังใดก็ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดีวงได้เลยนะคะจะคลิปนี้จังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ยังไม่รู้
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกงได้ให้คลิปต่อไปต่อ แม่
ว้าวไหม
กันนึกว่าเป็นอยู่ว่าต่อ
อ๋อจะว้าวเลย
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมวงดา ยังน้อยละ จังไหน
เอ้า
นี่เขาก้าวคำว่า
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอการขอว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าว่าไป
สมองเริ่มเบลอแล้วเดี๋ยวนี้
หิวนอนแหงละไปเมียนเมียน
สมอง